สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ วัสดุรอบตัวเรา จะมีสามหัวข้อย่อยด้วยกันนะคะ ก็คือ สมบัติการดูดซับของวัสดุและการใช้ประโยชน์ สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกัน การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ค่ะวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในเรื่องการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ค่ะ โดยในแต่ละครั้งนะคะ เราสร้างขยะจำนวนมาก ซึ่งขยะมาจากสิ่งของที่เราใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน เช่น หลอดดูดพลาสติก ถุงขนม ถุงพลาสติก ขวดน้ำ ไม้ไอศกรีม หนังสือพิมพ์สิ่งของเหล่านี้นะคะ เมื่อเราใช้ประโยชน์แล้ว เราก็จะทิ้งเป็นขยะนั่นเองสิ่งของเหลือใช้ในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ มีจำนวนมากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดทำจากวัสดุต่างชนิดกัน เช่น ถุงพลาสติกทำจากพลาสติก ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ทำจากพลาสติก กระป๋องนมทำจากโลหะ วัสดุเหล่านี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ตามสมบัติของวัสดุของแต่ละชนิดเลย ดังนี้ หนึ่ง การนำกลับมาใช้ใหม่โดยไม่ดัดแปลง เช่น ถุงพลาสติกนำมาใช้เป็นถุงขยะ หรือเก็บไว้ใช้ซ้ำได้ค่ะ สอง การนำมาดัดแปลงให้ใช้ประโยชน์ใหม่ได้อีกครั้ง เช่น เราสามารถนำขวดน้ำดื่มที่ทำจากพลาสติกมาประดิษฐ์กระถางปลูกพืช เราสามารถนำกระป๋องที่ทำจากโลหะ มาประดิษฐ์เป็นที่ใส่อุปกรณ์เครื่องเขียน ใส่ดินสอ ปากกา นั่นเองค่ะวันนี้นะคะ ครูก็นำคลิปวิดีโอนะคะ การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ค่ะ เรามาดูดีกันนะคะ ว่าการนำวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมาประดิษฐ์เป็นของใช้ สามารถประดิษฐ์อะไรได้บ้างค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลย
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับ ดี ไอ วาย by Cat เองด้วยนะคะ
เราได้ดูวิดีโอนะคะ การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของใช้แล้วนะคะ การนำวัสดุเหลือใช้มาผสมกันทำให้ได้สิ่งของที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง ตัวอย่างเช่น กระปุกออมสินจากขวดพลาสติกหรือกล่องนมค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้ต่างๆที่อยู่ในบ้านของนักเรียนหนึ่งชิ้นค่ะ สิบคะแนน สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย